สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อาจารย์อยู่ที่ไหนครับผม
ผมไม่ อยู่ที่ลพบุรีครับ
อ๋อ มีแนวทางตัวดีบอกครับผม
ก็มันเข้าไม่มีแนวทางเป็นความฝันครับ
อ๋อเป็นเลขความฝันบอก
ครับ
อืม
มันเป็นเลขความฝัน
ครับผม
ครับ
ฝันดีเขาทุกงวดอยู่บอกครับผม
มันก็เข้าบ้างหลุดบ้างนะครับ
ความฝันเนาะ
แต่ครับแต่ก็ซื้อถูกทุกงวดนะครับ
โอ้งวดบางนึงถึงตัวไหนครับอาจารย์
ถูกไอ้779ครับ
โอ้779เลขของอาจารย์หลายตัวบอกครับ
ครับ 889ไอ้89ก็ได้แต่ไม่ซื้อมันเป็นเลขอั้นครับ
ครับผม
ฝันคนแล้วฝันเห็นพระเทพครับก็เลยผมไปไล่ซื้อพศพระเทพแล้วก็อายุพระเทพอะไร ไอ้พศพระเทพก็24 2498
ครับผม
อันนี้เขาเรียกจะตันเลขสองตัวมันเป็นเลขอั้นก็เลยไม่เอาครับ
อ๋อครับ
ครับ
อันทั้ง 668 98ก็จ่ายครึ่ง
อะไร ครับแต่97 97 79ไม่อั้นครับ
ครับถ้าจะเข้าไม่อั้น
ก็เลยได้97
แสดงว่าเฮงดวงเฮง
ครับ
<laughs> ตัว
ครับ
ตัวเขาอั้นไม่ถูกมาถูกตัวไม่อั้นนะดวงเฮงอยู่ครับ
ครับ แต่งวดนี้ผมก็ฝันเห็นพระเทพอีกผมกลัวเลขตัวเก่ามันจะมานะครับ
โอ้ฝันเห็นพระเทพอีกบ่
ครับ
ถ้าฝันเป็น
กลัวมัน ฝันเห็นพระเทพแต่ในฝันน่ะเห็นพระเทพไปไปมา มาเป็นรัชกาลที่10ของเราเนี่ยครับ
โอ้ครับ
ครับ ผมกลัวมันจะออกตัวเก่าครับ
ตัวเก่า
95 9559มันก็ไม่งั้นก็ซื้อ895นะครับ
ก็ ครับ
ตัวเก่าเลยครับ895ตัวเก่าเลยครับเก่าหรือ85 859 895เนี่ยครับ
ครับ895 859เนาะ
ครับผม
โอ้ฝันเห็นพระเทพนี่มันดวงเฮงเด้เฮงเด้ปังเด้
ครับอันนี้ฝันพระเทพแต่ว่าไปไปมาแล้วเดินไปเดินมาไม่ใช่พระเทพเดินไปมาเป็นรัชกาลที่10ครับ
โอ้เป็นพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10
ครับ
จะว่าออก89ซะบ่
ผมไล่พศท่านมันอะไรนะ สี่ใช่5475ใช่ไหมครับ
ครับ พระเทพก็ เลขรหัสประจำตัว905
ครับ905 ครับใช่ครับ
ครับของรัชกาลที่10ตัวไหนไม่รู้แต่ผมมีอยู่
9 รัชกาลที่10 904ครับ
904อ้าวตัวนี้ไม่9อีกแล้ว
ครับ904ครับ
904 905เนาะ
ครับแต่เลขไอ้เลขคำนวณเลขอะไรนะ ผมเป็นเลขล่างครับแต่ผมเด่น5 5กับ3ครับ
ล่างนี่อาจารย์ฟันที่5กับ 3
ครับ5 กับ3ครับ อันที่5 5กับ3
แล้วจับคู่เหรอครับ
จับคู่ก็มี57แล้วก็56แล้วก็52ครับ
57 56แล้วก็52
ครับแล้วก็ไอ้หลักสามนี่38เม็ดเดียวเลยครับ
หลักสามนี่ฟันเม็ดเดียวคือ38
ครับ
ไม่ต้องกลับบ่ครับอาจารย์
ไอ้กลับครับกลับครับ
กลับด้วยทุกตัวบ่
ครับครับกลับครับ
กลับทุกตัวตนเนาะ
ครับ
ครับ หลักบนหลัก
ครับแต่สามตัวบนเนี่ยผมให้8 8 8 9 5แล้วก็795ครับ
895กับ795เนาะ
ครับผม
895 795เลข95
ครับ ครับ
ครับครับครับ ถ้าฝันเห็นไอ้พระเทพเนี่ยส่วนมากคนไหนฝันเห็นจะเฮงจะปัง
นั่นแหละ ครับ ครับผมเน้น
ตามความฝันผมด้วยนะ
ตัว ผมเน้นตัวเก่านะเน้น9559กลัวจะมันเอาตัวหลังมาออกตัวหน้า
ครับผม
ครับ
ไม่แน่ไม่นอนหรอกอาจารย์เพราะว่าเลขมันหมุนตุลุยตุลุยเนาะ
ครับผม ครับ
เราไม่ได้ไปออกเนาะออกทางนู้นเนาะเราก็มันก็ไม่แน่ไม่นอน
ครับแต่ล่างนี่เน้น5เลยครับสามตัวสามนี่ตัวรอง
ครับลองที่3เน้นที่5เน้นสุดๆตัวล่างคือ75บ่ครับ
ครับ เน้นที่สุดไอ้ข้างล่างนี่ เน้น85ครับ
เน้น85ตัวรองคือ75บ่
ครับ
แล้วก็38เนาะ
ครับ
ครับ สวยอยู่เรียกอาจารย์ไอ้หลัก5นี่เริ่มจะมาแล้วดิ
ครับผมก็ว่าจะมาว่า
ผมก็ดูอยู่ ผมดูอยู่หลายๆสำนักแล้วเข้ามาหลัก5
ครับ ครับ
หลัก5เริ่มจะมาแล้วหลัก5ของไอ้อาจารย์ ของอาจารย์ใน สังวาน ที่อยู่จุฬานี่สงสัยก็เป็นหลัก5เหมือนกันมั้ง5ข้างล่างมั้งผมจำไม่ได้ผมลงคลิปแกอยู่แล้วก็ของไอ้อาจารย์ลูกตะวันทางกทมนี่ก็อาจจะเป็นหลักไหนก็ไม่รู้แต่ยังคงจะเป็นหลัก5อีกตัวมั้ง
โอ้ครับ ครับครับ ครับครับ
คิดว่า แกก็ชอบอยู่83มั้งแต่ผมจำไม่ผิด
ครับ ครับ
อาจารย์ฉายา
แล้วแค่
จะให้ผมลงชื่อฉายาอาจารย์ชื่อว่าอะไรครับผม
นิรนามก็ได้ครับ
อาจารย์นิรนามบอก
ครับ
อยู่ที่ไหนครับผมเนี่ย
อยู่ลพบุรีครับ
อาจารย์นิรนามลพบุรีเนาะ
ครับผม
ครับจะได้ลงถูกเพราะว่านิรนามมันมีหลายชื่อเดี๋ยวเขาจะหาว่าเราเอาของเขาไปลงช่องนั้นช่องนี้ไปเอาคลิปเขามาลงนะครับ
<laughs> ครับครับ
ผมก็ไม่อยากให้มีปัญหา
ไอ้ ข้างบนสามตัวก็ตัดเล่นด้วยนะครับ
ข้างบน3ตัวตัดเล่นด้วยเนาะ
ครับครับ
ครับผมเดี๋ยวผมตัดให้
ครับ
นะครับส่วนยาขอบพระคุณหลายๆด้วยอาจารย์เด้อ
ครับผม
เพราะหมอห้ามเพราะผมกินยาที่ FC
อ๋อแม่ผม
ส่งมาเยอะทั้งยาความกรดไหลย้อนทั้ง
ครับ
ทุกอย่าง FC ใจดีมากเลยส่งมาให้กินฟรีๆด้วยหลายคน
ครับครับ ครับ
แต่ ผมเป็นภูมิแพ้ด้วยครับอาจารย์
ครับ โอเคแค่นี้ก่อนครับแอดครับที่ครับมีคนโทรเข้ามาครับ
ครับขอบพระคุณหลายๆครับอาจารย์ครับขอบคุณครับสำหรับแนวทางครับ
ครับครับครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ ครับพี่น้อง นี่ก็คืองวดประจำวันที่ 2 พฤษภาคม 2567 อาจารย์นิรนามลพบุรีพี่น้อง เปิดตัวใหม่พี่น้อง เปิดตัวครั้งแรก แนวทางของเพิ่นพี่น้องฟันบนนะครับ 3 ชุด 3 หาง 2 ชุด 2 หางนะครับ ก็คือ 895 895 759 759 นี่คือเลข 3 ตัวของเพิ่นได้อพี่น้องเด้อ รับ 2 ตัวก็ 89 85 95 75 แล้วก็ 79 พี่น้อง นี่คือเลขบนนะครับ สำหรับเลขล่างคนกับฟันที่ 5 กับ 3 เน้นที่ 5 นะครับ วงกลมที่ 58 85 75 52 และ 38เด้อพี่น้องเด้อ นี่คือแนวทางของอาจารย์ลพบุรี หรือว่าอาจารย์นิรนามพี่น้อง ถืกมาทุกงวดพี่น้องนะครับ พี่น้องได้ยินเสียงนำกันแล้วนะครับ เสียงเพิ่นพูดคุยกับผม มันโทรมาปล่อยแนวทาง เพิ่นขอปล่อยแนวทางนำแน่ซั่นว่านะครับ ทางช่องเฮาก็ยินดีทุกอาจารย์ทุกสำนัก ผู้ใดฝันดี ผู้ใดฝันแม่น ยินดีครับนะครับ ยินดีลงให้พี่น้องสุขุทุกคนเด้อนะครับ สำหรับทุกอาจารย์ที่จะมาปล่อยแนวทาง 2 พฤษภาคม 2567 พี่น้องนะครับ ถ่ายคลิปให้พี่น้องชมนำกัน แล้วก็แคปหน้าจอให้พร้อม อาจารย์นิรนามลพบุรีเปิดตัวครั้งแรกบน 895 3 ตัวพี่น้อง 759 นี่ก็ 3 ตัวที่พี่น้องเด้อ สำหรับ 2 ตัวก็ 89 85 95 75 79 วงกลมที่ 95 สำหรับเลขล่างก็ฟันที่ 5 และ 3 วงกลมที่ 5 เน้นที่ 85 นะครับ ตัวเน้นเพิ่นพี่น้อง แล้วก็ 75 52 แล้วก็ 38 นะครับ เน้นที่ 85 แล้วก็ 89 เลขบนเด้อพี่น้องเด้อ เอาแคปหน้าจอไว้นะครับ นี่แนวทางอาจารย์ท่านใหม่นะครับ อาจารย์นิรนามนะครับ จากลพบุรี เปิดตัวครั้งแรกนะครับ ขอให้เฮง ขอให้ปังนะครับ ลงภายในช่องยูทูบทวีคนเดิม ขอให้เฮงให้ปังเด้ออาจารย์เด้อ ร่างกายแข็งแรง ขอบคุณหลายๆ สำหรับแนวทางของอาจารย์นิรนามในครั้งนี้นะครับ มาเว้าสู่พี่น้องฟัง พี่น้องมักก็รีบไปจับไปจองไปซื้อกัน คันบ่มักก็เบิ่งเพื่อความสุขความบันเทิงเลยพี่น้องเด้อ สนับสนุนให้พี่น้องไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเพียงเท่านั้น นี่คือแนวทางของอาจารย์นิรนาม เปิดตัวคลิปแรกครั้งแรกครับพี่น้องนะครับ เอา นะครับเว้าสู่กันฟังเป็นที่เรียบร้อย เห็นตัวเลขเป็นที่เรียบร้อย ได้ยินเสียงของอาจารย์นำกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับทั้งสองคำสองฝ่าย นะครับเป็นโทรมาเมื่อคืนนี้นะครับได้ถือโอกาสลงคลิป ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันเพื่อพี่น้องมัก บ่มักก็เบิ่งเพื่อความสุขเอาเด้อพี่น้องเด้อเรียนผ่านเอาคันบ่มักก็ได้ เอาสำหรับคลิปนี้ เราขอให้สุขให้มาสุขทุกคน อยู่ดีมีแห้งลำลำรวยๆกระเป๋าตุงๆกินน้ำบกจกเกยลงพี่น้อง สวัสดีครับ